เอาละก่อนอื่นก็ขอทักทายอย่างเป็นทางการตรงนี้ขออนุญาตกราบสวัสดีท่านเจ้าภาพท่านประธานก็มีคุณแม่คือคุณแม่ณ คุณแม่ณภัคกรถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
โอ้คุณแม่มีชื่อเล่นไหมครับ คุณแม่จุ๋มนะครับกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยแล้วก็คุณพ่อสท
แม่จุ๋ ม สวัสดีนะครับ
สทหรือสิบโท
สมาชิกสภาเทศบาล
อ๋อ สทกฤษพงษ์หอมชื่นกราบสวัสดีคุณพ่อด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับผม
สวัสดีนะครับคุณพ่อครับ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็สวัสดีญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านที่อยู่ด้านนอกด้วยนะครับผม
ครับ
แล้วก็อนุโมทนากับพ่อนาคเจ็ดด้วยนะครับวันนี้น้องตั้งใจบวชเองเลยเนาะ ไม่มีใครบังคับให้บวชเลยขออนุโมทนาสาธุด้วยนะ ตอบให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจหน่อย ตั้งใจจะบวชสักกี่ปีละครับ
โอ้ย โอ้โห
<laughs> เบียดหรือยังเนี่ยเบียดหรือยัง ฮะ เบียดหรือยัง ยังไม่ได้เบียด
อย่าถามอะไรอย่างนั้นแล้ว
ทำไมล่ะ
ถามอย่างนั้นน่ะหน้าเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ต้องถามยังไง
แต่หนูถามให้ก็ได้
ว่า
นาคจ๋า
เอ้ยทำไมล่ะ
มีเมียหรือยังจ๊ะ
โอ้
อยู่ไหนกันหนอแฟนนา
หนักมาก
ที่รักไม่วิ่งโลนามาให้นักไปวันใจเจอหน้าไม่มีแก้วตามางานบวชบวชใจ
อยู่ไหน กันนอแฟนนา ที่รักไปนานาบ้านไหน เขาเรียนดีเขามีปอใหญ่ลืมนาคบ้านไหนแล้วปล่อยให้เงาเฝ้างา
หรือว่าเวลาไม่ว่าหรือเลี้ยงตุ้มตามไม่พอจะห่อของขวัญ ขวัญตาว่าจะมาแต่วันไม่รู้ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัว
อยู่ไหนกันนอแฟนนา ที่รักยังไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแสบแย่งตัวแย่งที่หัวริมทาง เอ๊ะมีไหมน้อ
รอดู
สงสัยต้องไปย่องดูวันพรุ่งนี้แล้วล่ะ
โอ้โห เรียกขนาดนี้ไม่มา
หรือว่าไม่มี
ไม่มีแฟนเหรอหน้า
ไม่มา
ฮะ
ไม่มี
ไม่โหสาธุ
โอ้บวชเป็นเจ้าวาดไปเลยแล้วกันเนาะ โอ้อยู่มานานขนาดนี้ไม่มีแฟนสงสัยยังไม่ถูกใจเนาะ
ยัง
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรหันมาทางนี้ก็ได้
นี
โอ้ยโปรโมท
่
ยอมแล้ว
ตัวเอง เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้หมอก้องหมอนกหมอนัทนะครับวันนี้ที่จริงเรามีโปรโมชั่นนะ
ครับ จ้ะ
หา2แถมอีก2
ครับ
เป็น4นะ เรามาเยอะมาเยอะไม่เป็นไรเรา จัดให้มาเยอะแล้วทีนี้เราก็ดูน้ำใจเจ้าภาพแล้วกันนะ ว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่แล้วกัน
อะไรเท่าไหร่
เขาจะให้เราเท่าไหร่
เวลาเวลา
จะให้เวลาเราแค่ไหน
อ๋อเวลา
อ๋อ
เอาไม่เป็นการเสียเวลานี้ขออนุญาตกราบลากันไปก่อนครับผม
เดี๋ยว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 โอ้โห ตมาบอกว่า5 โมงนิดๆได้อยู่อาจารย์
นะจบแล้ว
จบเลยเหรอ
จบเลย
จบอะไร
อะไร
ไหว้ครูจบแล้ว
โอ้ใจหายว่า
หมอนกก็ไม่น่าขี้เหนียวนะ
ฮะ
จริงก่อนเข้ามาน่าจะแวะซื้อน้ำแข็งมาสักนิดหนึ่ง
ก็โฉบหลายรอบแล้วเหมือนกันอาจารย์
น้ำแข็งน้ำโค้กเข้ามามี 10 บาท 20 บาท
แต่เห็นว่าร้าน น้ำแข็งอยู่หน้าบ้านไงก็เลยไม่ได้ซื้อ
ไปหว่างน้ำบ่อหน้าไง
ก็กะว่ามาเป็นถังแน่
มีไหมไปหนังวางน้ำบ่อหน้าไม่มีเลย วันหลังซื้อเข้ามาด้วยนะ
ๆจ้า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 
แหล่แล้วคอมันแห้งแล้วมันเสียงมันด้วยจ้ะพ่อ
มันแห้งเนาะ
ขอแห้งนะ
แต่ในลังแดงๆอาจารย์
เรา
ลังแดงๆนั่นน่ะ
บริการตัวเองแล้วแหละ
ศูนย์รวมเลยครับศูนย์รวมเลยลังแดงๆอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวหมอนัทหมอนกหมอต้อม
ครับ
เดี๋ยวเรากล่าวประวัติความเป็นมาของคำว่านาคว่าคำว่าว่าคำว่านาค
คำว่า
ลองได้ไหมฮะ คำว่านาคนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ย
จ้า
ขอเปิดตำนาน ของการเรียกนาคบอกท่านที่รัก และนาคทั้งหลายเรียกนาคนั้นนาเนาะเป็นมาอย่างไรนะโบราณจึงได้ เรียกนาคปากนา
นุ่งขาวห่มขาวผ้าขาวทำขวัญลวนาคว่านาคนาละบางท่านเคยถามนาเป็นมาอย่างไรพระโปรดจงได้ฟังความจะแลไปตามพระคัมภีร์
ยังมีนา นิพพานเลือดที่แปลงเป็นมนุษย์สวยสุดโสภี ว่านาคมี ใจที่ศรัทธา
เจ้าประสมบท จึง ปรากฏได้หวังของข้าไทย ในศาสนาพระองค์ก็ตรัส ให้ตัดสัตตาบวชให้นาคา ศรัทธานพระธรรม
รักษาธรรมะนะธรรมรักจิตใจนะภิกษุบวชใหม่ ไม่ให้ รักมันละขีดมันละเขียนรำเรียนพระธรรมแต่ก็มีกรรม ชาติก่อนเป็นกาย
บวชต่อมานาคา ประกาศร่างกายชายชาตินิราศลายร่างบานพระชา มากับกายเป็นอากยาวใหญ่นอนใน ก็ด
ภิกีษุทั้งหลายเมื่อได้แลเห็นในใจตกอกเต้น เมื่อเห็นแบบนี้ อาจโวยวายตกใจเต็มทีนะก็ไม่เคยมี ไปเห็นมา
ภิกษุทั้งหลายจงอาศัยไม่เห็นละพระถูกนากินละถ้ากินแล้วนะ ต้องทูลกราบบาทองค์พระศาสดาโออนิจจา สงสัยนะจริง
พิสูจน์ทั้งหลายเลยได้แจ้งสัจจะ กับองค์ตถาคตว่านาคนอนหด กำหนดนอนนิ่งคงกินพระตาย ไม่ไหวติงพระองค์ทรงยิ่งพิจารณา
ท่านจึงเอื้อนอ่อนเผยพจน์ออกไป ภิกษุทั้งหลายรู้ไว้เถิดว่าเรา ตถาคต รู้หมดแปลงมา จากแปลงกายา ศรัทธานพระธรรม
ที่เราบวชให้ท่านจะได้บัลยาตนะไม่บวชให้สัตว์และเดรัจฉานต่ำช้า บัญญัติเท่านี้ สัตว์ผู้มีกามห้ามบวชในทาง องค์พระสัมมา
เดรัจฉานต่ำช้า คนบ้าคนใบ้ จะบวชไม่ได้ในพระศาสนา พระจึงบัญญัติเป็นกติกา ประกาศออกมาเป็น พระคัมภีร์ นาคเกิดมา ช่างน่าสงสารเห็นพระสงฆ์ท่าน ได้ตรัสชี้ศาสนาพุทธขอหยุดกันทีการบวชนาคี ไม่มีแน่นอน
แล้วจึงกลับทา สนียตามอะไรจากอารามนาสุดคำนวณแล้วแต่ พระองค์เห็นสมควรเศร้าโศก